สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดกช่วยเพื่อเด็กเรียนลาวันนี้ เหมือนอย่างเคยพี่น้องเอ้ยอวนมัน น้ำมัน ว่าล่ามโบว่าน้ำมันเชี่ยว ภาษาเรือว่าน้ำมันเสีย เออช่วยกันอีกแล้วเนาะเรากำลังลากท้ายอยู่เนี่ย <laughs> คนเลคนเลเราก็อยู่อย่างนี้พี่น้องเอ้ยต้องช่วยกัน ช่วยกันไปทำกันไปกินกันไปพี่น้องเอ้ยคนทะเลหากินกลางทะเล <laughs> มีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันทุกวันทุกวันเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ดึงเข้าไปกระเล็กดึงเข้าไปเอา ม้วนหมดเลยเนาะอ้วนเนาะ ม้วนหมดเลยอวนม้วนเมียนม้วนเมียนหมดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังดึงกำลังสาวกันอยู่ว่าอวนเข้าไปม้วนเมียนหมดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ อวนม้วนเข้าไปหมดแล้วพันไปหมดแล้ว เนี่ยเรายุงท้ายอยู่ว่ายุงท้ายอยู่เนี่ย อวนมัน มา ไหลอวนเรือก็ไปทับอวนอวนก็ไปทับเรืออยู่อย่างนี้แหละ บรรยากาศเนี่ยกำลังทำเชือกกันอยู่เนี่ย ดึงกันอยู่ทำกันอยู่พี่น้องเอ้ย ทะเลบ้านทะเลหากินทะเลบางทีก็มัน เอาแน่เอานอนไม่ได้พี่น้อง การทำมาหากิน <laughs> จะเสร็จแล้วแค่จะเสร็จแล้วเหลือไม่มากแล้ว เหลือไม่มากแล้วจะเสร็จแล้ว ลายมันเป็นมันก็เป็นอย่างนี้พี่น้องเอ้ยอยู่ในทะเลอะไร โอเลโอเลของเรา เรือเรือเราเรือเรา ทำกันไป เอากันไป <laughs> กว่าจะได้กินนะพี่น้องเอ้ย ปูปลาหายากจริงๆ ปลาก็แพง ที่ก็พ่อค้าคนกลางนี่เราก็ส่งประเทศนอกทำส่งมาเลเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ บรูไน จีน ไต้หวันไปทางนู้นแหละ ปลาที่เราได้เราส่งไปทุกวันทุกวันเนี่ย ที่ทำไปในประเทศไทยก็ มีแต่เกาะยาวบ้านเราเนี่ยที่ทำอาชีพนี้มากๆอ่ะที่อื่นไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เออ มีเกาะยาวบ้านเราอย่างเดียวถ้าใครต้องการจะกิน อย่างไรก็เชิญชวนมาได้เลยนะครับ กินปลากระตะมากินปลาจิ้งช่างที่บ้านเนี่ยแท้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วไปก่อน <laughs> ทำกันเยอะ จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้วก็ขอสวัสดีว่าเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ช่องทำมาหาแดกช่อง YouTube นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย <laughs> สวัสดีเท่านี้นะครับ